เรื่องเกิดตั้งแต่ปี 2565 วันที่ 8 กันยายน 2565 เรื่องเพิ่งมา งวดเอาตอนนี้ครับ ตอนนี้เขาให้เจ้าของบัญชีไปชี้แจง ให้เจ้าของบัญชีไปชี้แจง เรื่องเล่าวต่างๆ ที่ได้โอนเงินให้กับตำรวจทางหลวงบ่รอดนะครับตำรวจทางหลวงบ่รอด แล้วก็อยู่ในไทม์ไลน์บังเอิญเด้งมาพอดีอยู่ในไทม์ไลน์ที่สิผมมอบให้แจ็ค แซ่ล่อ ผมมอบให้แจ็คแซ่ล่อไปแจ้งความดำเนินคดี กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ร่มเกล้า วันที่ 10 เวลา 12 เวลา 14 นาฬิกา เวลา 14 นาฬิกาแล้วก็ของทางหลวง อันนี้เอาเป็น 15 นาฬิกา 14 แล้วก็ 15 ฝากคุณหนุ่มสารยา ฝากแจ็ค แซ่ล่อ นี่คือกรรมทำงาน คำว่ากรรมทำงานนี่ จากเรื่องที่เกิดขึ้น ผมน่าจะได้เผยแพร่ไปแล้วล่ะ ผมอาจจะจำบ่ได้เรื่องมันหลายเนาะ ให้ ไป ให้การกับเจ้าที่ตำรวจ ต้องให้การไปตามข้อเท็จจริงนะครับ คุณพัฒนาชัยเจ้าของบัญชี เป็นเจ้าของบริษัทด้วย ส่วน ทีมงานผมก็สิไปแจ้งความเพิ่มเติมอีก ตะปูแปดตอกเลยแม่งเอ้ยบัดนี้มึงอย่าจื้อ ทั้งสน.ร่มเกล้าด้วยครับ ทั้งสน.ร่มเกล้าสน.ร่มเกล้านี่นัดหมายไว้วันที่ 10 เวลา 14 นาฬิกา ครับ อ่ะเดี๋ยวย้อนกลับไปเบิ่งตำรวจทางหลวงคนนั้นก่อน ผมมีเบอร์ของตำรวจทางหลวงอยู่เด้ บ่แน่ใจว่าโทรไปเขาสิรับบ่ ผมก็อยากลักไกลคือกันเนาะ หมายเลขรถของตำรวจทางหลวงน่าจะเป็น1126หมายเลขรถของตำรวจทางหลวง ที่ไปรีดเงินเขา 2,000 บาทนั้นน่าจะเป็น1126
บ่อันที่บ่ที่ผมโทรไปหาป๋าหรือว่า ผมเป็น คนขับรถเนาะเป็นคนขับรถป้ายขาว
ครับ
ครับผมอันนี้ยอมรับว่าผิดแต่ว่าตำรวจอ่ะมันเอิ้น2,000มันว่ามันสิเคลียร์ให้ฮอดสิ้นเดือนบางที
ครับ ตำรวจเอิ้น 2,000 ตำรวจอยู่ไสเอิ้น 2,000 น่ะ
ตำรวจทางหลวงเส้นในบางปีนบางบัวทองครับ ผมขับรถปูนครับป๋าเป็นรถบริษัทแต่ว่าผมเซ็นสัญญาเอารถกับเพิ่นนะป๋าซื้อรถต่อกับเพิ่นแต่ว่าเฮาบ่ทันได้เปลี่ยนสัญญาแต่เฮาเซ็นสัญญาว่า ซื้อขายกันซื่อๆนะครับบาดนี้ผมถูกจับป้ายขาว เมื่อนั้นผมจะไปส่งของอยู่ไอ้ บางไงครับ มาฮอดช่วงข้ามแม่น้ำแล่นข้ามไปปุ๊บมันก็แล่นนำผมไปแล้วมันก็โบกผมจอด
มันขับรถยังตอนนั้นมันขับรถยัง
แล้วมันขอเบิ่ง ก็ขับรถทางหลวงนะครับ
เป็นทางหลวงมากันจะคน
ผู้เดียวครับ
มาผู้เดียวอีก
ครับผม
เจ้ารู้ว่าทางหลวงเวลาออกปฏิบัติหน้าที่เขาต้องมาสองคน
อันนั้นผมบ่ทันรู้ผมตื่นเต้นอยู่บาดนี้ <laughs> ผมก็ มาย้อน เบิ่งอันเรื่องคดีผมก็มาศึกษาเรื่องคดีตอนนี้แหละผมเพิ่งรู้นี่ว่าทางหลวงถ้าคนเดียวจับคนบ่ได้ พอฮอดเมื่อจอดแล้วก็ขอเบิ่งสำเนา ก็ขอเบิ่งใบสั่ง
อืม
ขอเบิ่งบิลผมมันหยิบบิลไปนั่น ไปให้มันว่าบ่แม่นบิลแนวนี้ขอบิลชั่งน้ำหนัก แล้วมันก็โหมันก็เบิ่งป้ายมันก็เลยเนี่ยตามคลิปเลยปาบาดนี่ เป็นรถอันรถป้ายขาวบ่สามารถจะรับจ้างได้
อืม อืม
มันก็เลยขอเคลียร์ว่าขนาดจะเสีย 2,000 เดี๋ยวมันเคลียร์ให้ฮอดสิ้นเดือนนี้ว่าซี่
อืมอืมอืม
ผมก็เลยว่าเอ้า ผมบ่มีเงินสดเด้ บัดนี้ทางบริษัทก็เลยว่าจะออกให้จังซี่นะครับ
ครับ
แล้วเสี่ยมันก็โอนให้ผมแต่เพิ่นโอนที่แรกกันเพิ่นนึกว่า 1,000 เพิ่นโอนมา 1,000 บัดรอบสองมันโอนอีก 1,000 เป็น 2,000 มันเอา 2,000 นะครับป๋า
โอนให้เจ้าคือชื่อพัชรินสัน
บ่แม่นโอนให้ตำรวจเลยป๋า
โอนให้ตำรวจเลย
ครับผม
แต่ว่าเป็นชื่อของนางสาวพัชรินศรีวิไลนี่นะ
แม่นเพิ่นใส่ชื่อ ปลอมนะครับ
เออ
นั่นแหละเพิ่นใส่ชื่อนั่นล่ะ
ครับ
บัดนี้เฒ่าแก่เอ้ยโทรมาหาผมมื้อนี้ว่า จักมื้อใดเพิ่นจะไปให้ปากคำนะเพราะว่าชื่อเพิ่นเป็นชื่อโอนเงินเนาะเอ้ยเป็นคนโอนเงิน
อืม
ผมก็เลยย้านบริษัทเดือดร้อนนะครับป๋า
บริษัทบ่เดือดร้อนดอกแต่บักตำรวจมันเดือดร้อนแท้มันได้ออกแท้มื้อนี้
แม่นบ่ป๋า
แม่น บริษัทบ่ได้เดือดร้อนดอก มันน่ะเดือดร้อนสมนามัน
พี่ธง
ฮัลโหลครับ
จ้า
ฮัลโหล
ว่าไงพี่ธง
<laughs> ตำรวจไม่จับป้ายอ่ะ
จับป้ายอะไร
ไปขาวอ่ะไอเวรอะไร
เท่าไหร่
อะไรนะ
เท่าไหร่ล่ะ
ฮะ
ตำรวจจับป้ายขาวเท่าไหร่อ่ะ
ใช่
แล้วพี่ แล้วทำไงอ่ะคนเนี้ย
ฮะ
ทำไงอ่ะพี่ธง
จับไปคุยเมืองไทยไง
คุยกับเสียไหม
นั่งไว้ที่หลัง
สวัสดีครับ
อ๋อแป๊บแป๊บหนึ่งนะคะ
จ้า
เดี๋ยวหนูให้ ฮัลโหลค่ะ
ครับผม
หนูขออนุญาตคุยกับคนรถหน่อยได้ไหมคะ
คนรถเดินไปที่รถแล้วคืออย่างนี้
อ่ะค่ะ
รถคุณเนี่ยมันเป็นป้ายส่วนบุคคลไง นะเราก็เลยต้องเรียกตรวจสอบเอกสาร นะครับ เอกสารก็คือปูนเนี่ยที่เราทุกมาเนี่ย มันกลายเป็นรถเราเป็นรถรับจ้างครับมันไม่ใช่รถทุกของตัวเองนะครับ เมื่อเป็นรถรับจ้างไม่ประจำทางเนี่ยมันก็เป็นรถผิดประเภทต้องส่งฟ้องศาลจำคุก1 ปี 1 ปีปรับ 20,000ครับผมต้องส่งศาลส่งร้อยเวรฟ้องศาล มันเป็นอย่างนั้นเลยต้องเรียกตรวจสอบ
สักครู่นะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอมาอีกรอบได้ไหมคะ
รถเนี่ยของบริษัททำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร
ขนส่งค่ะ
ขนส่งทีนี้ขนส่งเนี่ยเราต้องจดทะเบียนป้ายเหลือง
ไม่แล้วคนรถเขาว่าอันนี้เขาเป็นรถของเขาอะค่ะ
ก็ยิ่งมันก็มันเหมือนกันค่าเท่ากันก็คือจะเป็นรถของเขาหรือรถของใครก็แล้วแต่เมื่อมันเป็นป้ายขาวนะไม่ใช่ป้ายเหลืองมันบรรทุกอย่างนี้ไม่ได้
วิ่งส่วนตัว
มันรับจ้างบรรทุกไม่ได้ นะครับ
แล้วทีนี้เป็นไงเอ่ย
ถ้าจะให้ช่วยก็คุยกันได้แต่ถ้าไม่ช่วยผมก็ส่งร้อยเวรฟ้องศาลไป
อันนี้ช่วย แล้วคุยกับรถเขาว่าไงมากคะ
เขาไม่คุยเขาบอกว่าของเท่าแก่เท่าแก่ก็ผมก็บอกไม่ไรเดี๋ยวขอคุยเท่าแก่แล้วกันคือคุยเขาเขาไม่รู้เรื่องหรอกนะ
แล้ว
คุยแล้วมันจะทะเลาะกันเปล่าผมไม่อยากทะเลาะถ้าจะให้ช่วยก็ช่วย
คุณพี่จะช่วยหนูประมาณ อันนี้คุณพี่ ค่ะคุณพี่จะช่วยหนูประมาณแค่ไหนอะคะ
ถ้าไปศาลเนี่ยมันปรับ 20,000แต่ผมช่วย
ค่ะเข้าใจค่ะ
2,000ถ้าดูแลตรงนี้ผมช่วย 2,000 แล้วให้ไปเลย
ได้ยังไงหนูขอคุยกับคนรถแป๊บหนึ่งนะคะ
คุยไม่รู้เรื่องหรอกเขาจะเอาตังค์มาให้ผมเมื่อกี้ผมไม่เอา
ไม่ใช่ หนูเข้าใจแต่หนูต้องคุยกับเขาก่อนเพราะว่าสุดท้ายหนูช่วยเขาหนูต้องไปหักตังค์กับเขาไง หนูต้องคุยเรื่องก่อนเดี๋ยวหนูขอคุยกับเขาก่อน
เพราะเขาบอกไม่ให้รถเขานี่เขาบอกรถเท่าแก่
ค่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวหนูขอคุยกับเขาก่อนนะ
นะ คุยคุณผู้หญิงเนี่ยเขา
ว่า
เราปฏิเสธไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ก็ส่งโรงพักไปแค่นั้นเองไม่ยาก
ครับ
ธง
อะไร
พี่ธงพี่ธงเขาจะฟังหนูก่อนนะคือเขาไม่งั้นเขาจะส่งอะถ้าส่งสารมันก็เป็นเรื่องเป็นราวแต่อันนี้ก็เหมือนที่เขาเคยโดนกันอะคือ 2,000
ฮัลโหล ครับผม จ้าผมเข้าใจเจ๊แต่ตอนนี้ผมไม่ได้พกเงินสดมาเลยน้องเรา
เออ หนูโอนให้ได้แต่เดี๋ยวถ้าเงินออกเดี๋ยวให้น้องให้แคทมันทำหัก
โอเค โอเค
โอเคไหม
ครับเท่าไหร่เจ๊เท่าไหร่มันเอาเท่าไหร่
2,000 2,000
โอ้เจ๊เยอะไปเดี๋ยวผมขอเอง
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ธงคุยกับเขาแล้วเดี๋ยวโทรกลับมา
พี่ ผมขออะไร1,000แล้วกัน เนี่ย ฮัลโหลเจ๊โอนเลยครับโอนเลย โอเค
1,000เหรอ
มา
พี่ธงกี่บาท
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับกสิกรไทยครับ
ได้ค่ะ พี่คะ ขอเลขบัญชีค่ะกสิกรค่ะ
043143
043143ค่ะ
6515
6515ค่ะ
เดี๋ยวจะดูแลให้ถึงสิ้นเดือนนะคันนี้นะ
ดูแลให้ถึงสิ้นเดือน
จ้าก็เดี๋ยวดูแลให้ไม่ต้องโดนจับนะจ๊ะดูแลให้
หนู ขอชื่อได้ไหมคะเดี๋ยวหนูโอนผิด
พัชรินพัชริน
พัชริน
จ้า
พัช รินได้ค่ะ
โอเคโอนมาเลยเดี๋ยวให้น้องก็ไป
ค่ะพี่ธง
ตายน้ำตื้นมึงไอ้จือ เอาตำแหน่งราชการมาแลกเอา บั้นปลายท้ายชีวิต เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงด้วย บั้นปลายท้ายชีวิตน่าสงสารมากครับ กรรมเริ่มทำงาน เนี่ยที่จริงอ่ะที่ผมบอกว่า ต้องขอบคุณหมาเหมานะ ที่เป็นคนจุดประกายก่อตั้งสมาคมนักรบด่านเถื่อน มีเห็บหมาเอาไปลง บอกว่าเกรียงไกรไทยอ่อนวัดใจกับผบ.เด่น ดำรงศักดิ์กิติประภัส ว่าผมเนี่ยนะ จะต้องไปของบประมาณสนับสนุนการก่อตั้งหรือการจัดตั้งสมาคมนักรบด่านเถื่อน เพื่อที่ไปเหตุงานในภาคของประชาชนประชาสังคมเอามาสะท้อนภาพ ให้ตำรวจได้เห็น พวกคุณไปรับรายงานจาก ผู้ใต้บังคับบัญชา หมาตัวไหนสิบอกว่าเจ้าของซัว ขนาดกินขี้มันยังบอกกล้าบอกว่ามันกินขี้เลยมันกินแต่สิ่งที่ดีๆลองมึงดิ หมาฝรั่งนี่แหละ เอาหมาฝรั่งเลย เอาหัวอาหารกับเอาขี้ ลองมึงว่ามันสิกินขี้บ่ สันดานของหมาก็คือหมาคือเก่านั่นแหละ ผมว่าได้ย่ำยี่หรือว่าได้เปรียบเทียบลึกขนาดนั้นอันนี้ผมเปรียบเทียบเรื่องของหมา แต่ว่าในเรื่องของคนผมกำลังเปรียบเทียบสะท้อนภาพให้เห็น สะท้อนภาพให้เห็นว่า ในเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านอยากได้ข้อมูล ข้อเท็จจริงทั้งหมดท่านต้องฟังอีกมิติหนึ่ง ถ้าท่านไปฟังแต่ผู้ใต้บังคับบัญชารายงาน ผมถึงบอกว่าหมา มันก็รายงาน มันก็ต้องรายงานแต่สิ่งที่มันดีอ่ะสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ ผู้ที่บอกว่าตัวเองกินขี้เอา นั่นแหละอันเดียวกันครับ อันเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นแล้ว บ่ต้องมาดราม่ากับผมเปรียบเทียบให้เห็นซื่อๆ การขอเนี่ย ผู้ใดก็ขอได้ แต่ว่าสิให้บ่ให้อีกเรื่องนึงแต่ผมก็อยากวัดใจคือกันแหละ ก็ในเมื่อถ้ามันเป็นองค์กรในรูปก่อตั้งขององค์กรแล้ว มันสะท้อนภาพการปฏิบัติหน้าที่ มันเป็นประโยชน์แก่องค์กรน่ะ นะ พวกผมก็สิได้ปรับตัว ก็สิได้ปรับกระบวนการทำงาน ก็สิได้สื่อสารกันว่า เอาละ ต่อไปนี่ กระบวนการเฮ็ดงานที่เป็น 1 2 3 4 5 สิประสานงานข้อมูลกันจั่งใด ท่านบ่ต้องไปปฏิรูปหรอก เพราะว่าตั้งแต่ประยุทธ์ จันทร์โอชาเข้ามาแล้ว ปฏิรูปเนี่ย 8 ปีแล้วยังบ่สำเร็จเลย บ่ต้องไปปฏิรูปหรอก เอาไปปรับปรุงให้มันดีขึ้น แล้วก็แก้ไขให้มันดีขึ้น เพียงแค่นั้น พวกผมก็ภูมิใจแล้วก็พอใจแล้วครับ